เพิ่งคลอดน้องได้สองเดือนมีปัญหาฝ้าเยอะมาก อยากได้วิธีการแก้ค่ะ ได้เลยค่ะ ดรไฮยาราจัดให้นะคะสำหรับคุณแม่หลังคลอดที่เพิ่งคลอดน้องออกมาเนี่ยนะคะ ไม่ต้องกังวลใจนะคะ หากคุณมีปัญหาเรื่องของฝ้าเลือดฝ้าหลังคลอดนะคะ ซึ่งในส่วนของฝ้าเนี่ยเกิดจากการที่มีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนภายในร่างกายนะคะ เพราะว่าหลังคลอดน้องออกมาแล้วเนี่ยการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนเอสโตรเจนแล้วก็โปรเจสเตอโรนเนี่ยเกิดขึ้นอย่างเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะคะ ส่งผลให้เกิดมีรอยดำคล้ำตามจุดต่างๆ ซึ่ง หนึ่งในนั้นนะคะ ก็คือตำแหน่งของใบหน้าเกิดเป็นฝ้าได้นั่นเองค่ะ ซึ่งคุณแม่หลังคลอดเนี่ยจะสังเกตเห็นได้ว่าฝ้าเนี่ยค่อนข้างอาจจะบางคนอาจจะเป็นแบบค่อนข้างเยอะกระจายเต็มใบหน้า แล้วก็อยากอยากที่จะรักษาให้หายขาดนะคะ วันนี้ดรไฮยารามีเคล็ดลับดีๆมาฝากค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ในเรื่องของการดูแลฝ้าเลือดฝ้าหลังคลอดนะคะ บอกเลยว่าเป็นปัญหาหนึ่งที่เจอบ่อยแล้วก็รักษาค่อนข้างยากนะคะ คุณแม่หลายท่านเนี่ยก็ไปแสวงหาวิธีการดูแลมาแล้วหลากหลายรูปแบบนะคะ บางท่านก็เลือกใช้การฉีดฝ้านะคะ การลอกฝ้า การใช้ครีมทาฝ้า หรือแม้แต่กระทั่งการยิงเลเซอร์นะคะ แต่บอกเลยว่าวิธีการต่างๆที่พูดมาเนี่ยฝ้าไม่ตอบสนองนะคะ ปัญหาฝ้าก็เลยค่อนข้างที่จะเรื้อรังแล้วก็ลุกลามเพิ่มขึ้นค่ะ วันนี้ดรไฮยารามีเซตดูแลฝ้าเลือดฝ้าหลังคลอดนะคะ ไม่ว่าฝ้าใดๆก็ตามสามารถที่จะตอบโจทย์ได้นะคะ เริ่มตั้งแต่นะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยคุณแม่จะต้อง ใช้นะคะตัวล้างหน้าที่เรียกว่าอ่อนโยนบริสุทธิ์นะคะ ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าคนตั้งครรภ์เนี่ยก็สามารถใช้ได้นะคะ เพราะว่าเขาเป็น สูตรสูตรที่อ่อนโยนนะคะ เป็น micellar technique แล้วก็เป็น non-ionic นะคะ ไม่มีสารกระตุ้นให้เกิดฟองก็จะไม่กระตุ้นให้เกิดฝ้านั่นเองค่ะและ step ถัดมานะคะ จะเป็นตัวดูแลผิวส่วนบนนะคะ ให้มีความอิ่มฟูเด้งนะคะ เลือกใช้ที่มีส่วนผสมของตัวไฮยาลูรอนนะคะ ซึ่งจะ เก็บกับความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ แล้วก็จะมีตัวช่วยฟื้นบำรุงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพีโทราจากญี่ปุ่นนะคะ อัลฟาบูตินจากสวิตเซอร์แลนด์ช่วยเรื่องความความขาวกระจ่างใสนะคะ และนะคะเราจะใช้ร่วมกันกับตัวเมลาครีมนะคะ ซึ่งจะเป็นตัวที่ช่วยลดการแพ้ระคายเคืองนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยยังเป็นตัวช่วยปรับสมดุลผิวนะคะ ใครผิวมันก็จะทำให้หน้าไม่มัน ใครผิวแห้งจะทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นนะคะ และนะคะที่สำคัญก็คือขั้นตอนของการปกป้องนะคะ ซึ่งสำคัญไม่แพ้กับการรักษาเลยนะคะ ดังนั้นนะคะการที่เรารู้จักป้องกันนะคะ ปัญหาในเรื่องของแดดนะคะ ก็จะช่วยลดโอกาสที่จะเกิดเป็นฝ้าแดดซ้ำเติมมาอีกนะคะ ดังนั้นนะคะเซตนี้สามารถที่จะตอบโจทย์ปัญหาฝ้าเลือดฝ้าหลังคลอดรวมถึงการดูแลฝ้าถึงต้นตอนะคะ ด้วยเมลาแท็บตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวที่สามารถจัดการฝ้าให้หายขาดได้อย่างถาวรนะคะ ตามทฤษฎีนะคะ ใช้เซตนี้เพียง สามถึงหก เดือนนะคะ ฝ้าก็สามารถหายได้ค่ะ ดังนั้นใครสนใจรีบทักไลน์มาได้ที่ ไลน์ แอด ดรไฮยารานะคะ ฝากกดติดตามช่องนะคะ ใครอยากแก้ปัญหาฝ้าหายขาดรีบติดตามช่องดรไฮยารารักษาฝ้าอันดับหนึ่งไว้ได้เลยค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ